สวัสดีค่ะ มาต่อบันทึกจอมโจรแห่งสุสานเล่มที่หนึ่งตอนทรายคลั่งทะเลเดือดกันต่อนะคะ บทที่ยี่สิบสี่บทที่แล้วจบไปตรงที่ ทั้งทีมงานเปิดโลงขึ้นมาแล้วนะคะ เดี๋ยวนี้เรามาฟังกันต่อค่ะว่า น้ำสีดำที่ท่วมล้นออกมาจากโลงเนี่ยนะคะเมื่อฝาเปิดออกเนี่ย มีอะไรจมอยู่ข้างใน ในบันทึกจอมโจรแห่งสุสานตอนทรายคลั่งทะเลเดือด บทที่ยี่สิบห้า แค่หนึ่งเดียว พอฝาโลงเปิดออก ผมก็รู้สึกถึงกลิ่นเหม็นคาวคลุ้งขึ้นมาทันที พอเข้าไปดูใกล้ๆภายในโลงศพเต็มไปด้วยน้ำสีดำ ด้านบนเป็นไอน้ำฟุ้งกระจายชื้นแฉะ ข้างใต้มองเห็นรางๆว่าเป็นอวัยวะแขนขาที่เกยซ้อนกัน ไม่รู้ว่าเป็นศพด้วยกันกี่ศพกันแน่ ทั้งหมดละลายเป็นไข ติดกันเป็นพืด กลายเป็นก้อนศพขนาดใหญ่ก้อนเดียวกัน ผมประมาณคร่าวๆด้วยสายตาสามารถนับได้ถึงสิบสองศพ อย่าให้บอกเลยว่าคลื่นไส้ขนาดไหน เหมือนหยกผิงเห็นเช่นนี้ก็ขมวดคิ้ว แต่สีหน้าดูผ่อนคลายลงเล็กน้อย ปืนในมือก็ลดลง ดูจากการเปลี่ยนแปลงท่าทีของเขาผมเดาว่าของเช่นนี้น่าจะไม่มีอันตรายอะไรเท่าไหร่ ไม่รู้ว่าเมื่อครู่เขาหวั่นใจเรื่องอะไรกันแน่ ภายในโลงมีตะปูหัวกลมสีทองหม่นๆเป็นกลุ่มๆเว้นอยู่ทุกๆสองสามเซนก็จะตอกเอาไว้หนึ่งแถว จากบนลงล่าง มองผ่านน้ำลงไปก็ดูไม่ออกว่าเป็นทองแท้หรือว่าทองชุบ ด้านล่างของก้อนศพมีวัตถุประหลาด ในอ้วนค่อยๆส่องไฟเลื่อนขึ้นมาทีละนิ้ว ดูเหมือนจะเป็นกระดานหินที่แกะสลักตัวหนังสือเอาไว้ ตามตัวของศพนั้นบนแขนมีเครื่องประดับหยกแล้วก็เครื่องประดับงาช้าง ของพวกนี้มูลค่าสูงแล้วก็พกพาง่าย ในอ้วนเห็นแล้วก็คันหัวใจ แต่ศพนั้นมันน่าขยักขยงเกินไปจริงๆ ต่อให้เขาบ้าบิ่นแค่ไหนก็ไม่กล้าสอดมือลงไปในโลงที่มีน้ำมันมนุษย์ ลอยเป็นชั้นอย่างนี้เพื่องมของ เขาทำหน้าคุ้นคิดอยู่แต่ก็หาทางไม่ได้จึงยอมตัดใจหันไปศึกษาซากศพข้างในแทน เมื่อดูแล้วก็ส่ายหัวไปพลางแล้วก็พูดว่า นี่มันโหดอย่างร้ายกาจเลยทีเดียวนะเนี่ย ยังมีหน้ามาบอกว่าเจ้าของสุสานเป็นผู้ถือศีลบำเพ็ญตน ของชั่วร้ายขนาดนี้ยังเอามาตั้งไว้ได้ จะไปบรรลุธรรมได้ยังไง สมน้ำหน้าที่โดนพวกเรามาคว่ำกลวยแล้ว ผมมองดูอย่างไม่เข้าใจ นอกจากเห็นภาพนี้แล้วก็รู้สึกว่าประสาททนรับไม่ได้ ไม่กล้ามองซ้ำเป็นครั้งที่สอง เอ่ยถามขึ้นว่า โลงฝังหมูนี่ทำไมถึงได้หน้าคลื่นไส้อย่างนี้นะ นายอ้วนขำพรวดออกมา โอ้สหายน้อยเอ้ย นายช็อกจนเลอะเลือนแล้วสินะ นายเคยเห็นใครฝังศพหมูซะเป็นเหมือนขนมปังเกลียวอย่างนี้ไหม ของแบบนี้มันคือการฝังศพคนทั้งเป็น คนพวกนี้โดนวางยา เอามากองรวมกันแล้วก็เทน้ำลงไปให้ขาดใจตายอยู่ข้างล่าง นี่เรียกว่า เลี้ยงซี่ซ่อนศพ ผมได้ยินเขาเปรียบเทียบกับขนมปังเกลียว ที่หิวๆอยู่ก็รู้สึกคลื่นเหียนขึ้นมาทันที แต่ฟังจากคำพูดของเขา ดูเหมือนเขาจะรู้ความเป็นมาของเรื่องนี้ ผมจึงถามรายละเอียดของเขา นายอ้วนเห็นผมไม่รู้ก็รีบอวดภูมิเป็นการใหญ่ แค่นี้นายก็ไม่รู้งั้นหรือ เรื่องมันยาว สงสัยต้องร่ายกันมาตั้งแต่นมนานกาเล เมื่อครั้งฉันยังอยู่ที่ผาสูงเนินชันบนภูเขาช้างป่ายซาน ผมเห็นเขาจะเริ่มง่วนแหลก ก็เลยขัดคอขึ้นว่า นายหยุดโม้ไปเลย ไม่ดูซะบ้างนี่มันเวลาอะไร โลงเลี้ยงศพนี่เกี่ยวอะไรกับภูเขาช้างป่ายซาน ไม่รู้ก็อย่ามาอวดรู้ดีกว่านะ นิสัยของนายอ้วนนั้นเกลียดการโดนยั่วที่สุด เมื่อได้ยินผมพูดอย่างนั้นก็สะบัดหน้าแล้วก็พูดว่า ใคร ใครว่าฉันไม่รู้ ฉันก็แค่เริ่มจะเล่าจากเหตุการณ์ใหญ่ๆนะไม่อยากฟังก็ไม่ต้องฟังสิ ไอ้ของแบบนี้เรียกว่าโลงเลี้ยงศพเป็นหลักการวิชาของฮวงจุ้ย ปกติจะใช้กับสุสานสำคัญ ถ้ามีโลงแบบนี้ก็แสดงว่าสุสานโบราณนั้นมีตำแหน่งตั้งโลงที่ฮวงจุ้ยดีเยี่ยมสองจุด ถ้าไม่ตั้งโลงไว้บนจุดทั้งสองตำแหน่งที่โลงอยู่ ก็จะสะสมพลังชี่ของภูผาทะเลทาราแล้วก็ดึงดูดสิ่งที่มีธาตุปีศาจเข้ามา ดังนั้นจึงต้องตั้งโลงเลี้ยงศพเอาไว้ โดยศพที่อยู่ในโลงต้องเป็นคนที่มีความสัมพันธ์ทางสายเลือดกับเจ้าของสุสาน ให้ถือเป็นการฝังร่วม โลงใบนี้ต้องเหมือนกันเป๊ะกับโลงในห้องสุสานหลัก ในทางฮวงจุ้ยเรียกว่าเลี้ยงชี่ ทีนี้นายเข้าใจหรือยังล่ะ นายอ้วนพูดรวดเดียวจบกันเหมือนกับท่องหนังสือ ผมเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างได้แต่อ้าปากค้าง งั้นคนเยอะแยะในโรงนี่หรือว่าทั้งหมดเป็น นายอ้วนตบหน้าขา ก็ใช่ไง ไอ้หาเนี่ยจับคนในครอบครัวยัดลงไปหมดบ้านเลยโหดเหี้ยมจริงๆมันจะมีเรื่องอย่างนี้ได้ยังไง การเลือกเฟ้นฮวงจุ้ยที่ดีก็เพื่อส่งผ่านคุณประโยชน์ให้ลูกหลาน แล้วนี่จับคนทั้งบ้านมาฝังไปด้วยกันฮวงจุ้ยดีเลิศแค่ไหนมันก็ไร้ค่าสิ นายอ้วนเห็นผมหน้าตาจริงจัง ก็เลยบอกว่า นายนี่นะ คนก็พูดอะไรแม่งก็เชื่อไปหมด พวกคนรวยที่ไหนมันจะโง่ขนาดนั้น มันก็ต้องไปจับพวกหลานๆยากจนของญาติห่างๆมาฝังสิ ของอย่างนี้สุสานราชวงศ์หมิงมีเยอะที่สุด ฉันเจอมาแยะแล้ว แต่ไม่เคยเจอที่ใหญ่โตขนาดนี้ ผมมองดูก้อนศพนั่น นึกภาพตอนลงฝัง อดสลดใจไม่ได้ อย่างที่คุณปู่ว่าไว้ จิตใจมนุษย์มีอาจหยั่งรู้มากที่สุด เพียงเพราะความเชื่อที่หาข้อพิสูจน์ยืนยันไม่ได้เรื่องเดียว ชีวิตของคนพวกนี้ก็ถูกเด็ดทิ้งไปเหมือนวัชพืชผักปลา แต่ในเมื่อฝาโลงก็เปิดแล้ว เชื่อว่าในอ้วนก็มิคิดจะปล่อยวางง่ายๆ เขาเกาหัวแล้วก็พูดว่า คนพวกนี้น่าสงสารมาก ฉันว่าเราไปห้องโน้นหยิบไหคนละใบมาช่วยตักน้ำทิ้งไปดีไหม ในโลงมีน้ำขัง อัปมงคลที่สุดแล้ว ผมรู้ว่าเขาอยากทำอะไรก็เลยพูดว่า ดูหน้าโจรๆของนายก็รู้แล้วว่านายหมายตาสมบัติฝังร่วมนั่นอยู่ ช่วยอยู่นิ่งๆก่อนได้ไหมประเดี๋ยวในตำหนักใหญ่ของดีให้ฉกฉวยนั้นมีเยอะแยะถมไป นายอ้วนรู้ว่าผมรู้ทันก็หน้าแดง เห็นเสี่ยอ้วนเป็นคนยังไงกันฮะ ผมขี้เกียจต่อปากต่อคำก็เลยบอกว่า ตอนนี้ไม่ใช่เวลามายุ่งเรื่องชาวบ้าน ประเดี๋ยวถ้าเราออกไปได้ ขาดอากาศตายอยู่ในนี้คงไม่มีแม้แต่โลงให้ห่อร่างใครจะมาสงสารเราก็ไม่มีหรอก พูดถึงเรื่องนี้ พวกเราก็ตระหนักขึ้นมาได้ นายอ้วนไม่พูดอะไรอีก เริ่มสำรวจหาห้องปีกนี่ก่อน แต่นอกจากศพแมวแล้ว ก็ไม่มีของอื่นๆที่ใช้ประโยชน์ได้อีกเลย เหมือนหยกผิงยังจ้องมองกองศพนั้นนิ่งๆ เขาดูอยู่นานมากคล้ายกับมองอะไรออกบางอย่าง สูดลมหายใจเข้าอย่างตกใจ คนคนนี้ ปกติสุขุมเย็นนิ่ง ถ้าเกิดตกประหม่าขึ้นมาก็แสดงว่าจะต้องเกิดเรื่องใหญ่ ดังนั้นเมื่อเห็นเขาทำท่าอย่างนั้น ผมก็สะดุ้งเฮือก รีบคู้ตัว ยกปืนขึ้นเตรียมไว้ เขายังคงยืนคิ้วล็อกอยู่กับที่ จ้องลงไปนั้นตาเขม็ง นิ่งงันอยู่ห้านาทีเต็ม จึงหันมาพูดกับพวกเราว่า โลงนี่ ที่จริง มีศพแค่เพียงศพเดียว เอาละสิคะ ไม่ใช่หลายหลากหลายศพอย่างที่นายอ้วนอธิบายให้อูเสียฟังเสียแล้ว เหมือนยุคผีมาว่า มีเพียงศพศพเดียว แต่ว่าแขนขาที่เห็นหลายสิบแขนที่อูเสียเห็นและทุกคนต่างเห็นเนี่ยมันคืออะไร อดใจฟังในบทต่อไปนะคะ แล้วพบกันในบทที่ยี่สิบหก สวัสดีค่ะ